สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เรียกได้ว่ากระแสก็มาไม่ขาดสายเลยจริงๆสำหรับการเผยแพร่บัญชีรับบริจาคของนายชัยพลวิภา ล่าสุดเป็นบัญชีของนางสาวสมพรหลาโพ ที่เจ้าตัวได้ไปแจ้งความไว้ แต่ยังไม่มีการปิดบัญชีแต่อย่างใด ซึ่งหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างกับพฤติกรรมของนายชัยพล กับนางสาวสมพร ล่าสุด มีชาวโซเชียลรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า มีสายรายงานค่ะ ไอ้พญาเน เตรียมการไปซื้อที่ แก่งเลยบ้านกกอก ไปนิดหน่อยโดยใช้ชื่อของยูทูบเบอร์7ไร่ ส่วนราคา 300,000 บาท จะทำรีสอร์ท จากโพสต์ดังกล่าว ลือหนัก ที่ดินสร้างรีสอร์ท ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ให้มันทำเลยชิบหายหมดพวกขอทาน ยังทำตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลง ไว้ใจคนแปลกหน้าถ้าตัวเองโดนคดีแล้วคิดว่าเขาจะคืนให้เหรอ โถโถคิดแต่จะหาผลกำไรแต่ไม่คิดผลเสียที่จะตามมา ได้เงินมาฟรีๆ OMG ทำให้ใครเช่าถ้าเขาทุบพญานาคแล้วหรือ FC จะไปเช่านอนเก็บเห็ดเก็บผักหวานล่ะจ๊ะ เปิดรับเงินบริจาคทำรีสอร์ทแผนเหนือเมฆจริงๆเนาะคนเรา เพื่อนเก่าทำโรงงานออกมาแฉสองผัวเมียแล้วค่ะ ที่บอกหมอปลาไม่เคยเห็นทะเลจุกรูจุกรู อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ และก็มีอีกโพสต์หนึ่งที่ชาวโซเชียลได้โพสต์ลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีข้อความว่า รถรีโว 4 ประตูรถไถ ที่ดิน7ไร่เงินในบัญชี3เล่ม วงเล็บผมถูกใส่ร้าย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รับรองงานนี้มีเบี้ยวแน่นอนใช้ชื่อคนอื่นคราวหลังจะทวงไม่กล้า กลัวเรื่องจะแดงคนได้ยิ้มสบายใจ เฉิบเดี๋ยวเขาก็ตรวจสอบหมดค่ะใจเย็นๆ เงินได้มาฟรีต้องคิดอะไรมากคะฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมถูกจังคะ ที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือเปล่า ใช่ค่ะ ถามจริง คนคนนี้มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง เงินคนอื่นทั้งนั้น หาทำเนาะ เรามาต่อกันที่ทางเพจดังกันนะคะ เพจดังได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า ฝากไปถึงท่านทนายท่านหนึ่งนะคะ ตามที่ท่านได้ออกมาไลฟ์สด บอกถึงว่า อีเถิกไม่มีการเปิดรับบัญชีเงินบริจาค และไม่มีส่วนรู้เห็น และเกี่ยวข้องใดๆ กับเรื่องเงินเงินทองทองงั้นหรือ ท่านกล้าเอาตำแหน่งหน้าที่อันสูงส่งของท่าน ยืนยันงั้นหรือไม่ ความจริงแล้วท่านก็เป็นถึงนักกฎหมาย เป็นทนายที่เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นผู้อาวุโสแล้ว ท่านควรน่าจะดูออกนะ ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไร แถมท่านเอ่ยอย่างไม่มีการติดขัด บอกฝากถึง FC ไอเน อีเถิกอย่างชื่นชม ดิฉันขอถามท่านทนายที่เก่งในด้านกฎหมาย อย่างท่านหน่อยว่า จากคดีเด็กตาย และแถมไอเนก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัย ถึงแม้ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับใคร ตอนนี้ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไอเนจะไม่ใช่คนร้าย แล้วทำไมทนายถึงชักจูงคนให้ไปจงรักภักดี เป็น FC ของไอเนแบบนี้ อยากจะถามกลับอีกข้อหนึ่ง ตอนนี้ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น จากคดีเด็กกลายเป็นเรื่องราวที่ชื่นชม และปกป้องผู้ต้องสงสัย หรือว่าชีวิตเด็กและคดีนี้น้องคงจะไม่มีความสำคัญแล้วใช่หรือไม่ ท่านควรจะเล็งถึงความถูกต้องและเป็นธรรมด้วย ยกเว้นท่านจะปิดหูปิดตามองไม่เห็นเอง และอีกประเด็นที่ท่านบอกว่ามีคนปลอม แต่อย่าลืมนะคะท่าน นั่นคือชื่อจริงนามสกุลจริง แถมรหัสบัญชีก็จริงอีกด้วย ถึงยังไงท่านก็คงรู้ ถ้าหากมีคนโอนเงินเข้าไป มันก็ต้องตกเป็นของอีนั่นอยู่ดี ไม่ใช่ตกเป็นของคนอื่นแต่อย่างใด อีแฉชอบความยุติธรรม เกลียดการเห็นผิดเป็นชอบ อีแฉออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวไทย เพราะตอนนี้สังคมมันเป็นอะไรหรือ เกิดอะไรขึ้นกันไปแล้ว ทำไมสังคมตกต่ำกันขนาดนี้แล้วหรือ มันน่าใจหายมากๆ หากลูกหลานในภายภาคหน้า เจอคนประเภทนี้ เห็นคนชั่วเป็นคนดี คนดีๆกลายเป็นทาสอาหาร สังคมอยู่ยากมากๆ หากยังมีคนสนับสนุน คนชั่ว ยกย่องคนชั่ว ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไป อย่างน้อย พี่คนหนึ่งยังยิ้มอย่างภูมิใจ ว่ามีเพจอีแฉ เป็นหนึ่งกระบอกเสียง ที่ยึดมั่นในความดี ความถูกต้อง ส่งใจเกินร้อย เป็นกำลังใจให้ สู้ๆต่อไปนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วแอด ในจักรวัตติสูตร คนสมัยนี้จะเห็นชั่วเป็นดี เห็นดีเป็นชั่ว ต่อไปในอนาคตจะมีการฆ่ากันถึง7 วัน 7 คืน จากวัตติสูตรแอด คนจะเห็นชั่วเป็นดี เห็นขี้เป็นทองคำ เห็นปรากฏการเบียดเบียนเป็นสิ่งดี เพราะคนชั่วทรามลงตามอกุศลกรรมที่มันเจริญ อ่านเหอะได้ความรู้มาก คำพระพุทธเจ้า ป่านนี้มันถ่ายโอนไปบัญชีลูกของมันแล้วมั้ง ทำเป็นแจ้งความแต่ยังไม่ปิดบัญชี ถ้าคือบัญชีปลอม ทำไมไม่รีบปิดบัญชีล่ะ รักมึงนะอีแฉ กูจะอยู่เคียงข้างมึงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม ให้เด็กคนหนึ่งที่ต้องตายอย่างทรมาน สู้ๆ เพื่อน้องชมพู่ เป็นไปตามโหรหลวงทำนายไว้ค่ะ คนตำแหน่งจะเห็นผิดเป็นชอบ ณ ตอนนี้จริงที่สุดแล้ว ก็มันเห็นเงินไงเพื่อน ช่วงนี้สามารถซื้อได้สำหรับทนายไร้จรรยาบรรณแบบนี้ เพจดังก็ได้ตอบกลับว่า น่าสลดใจว่าเพื่อน คนถัดไปบอกว่า คนบางคนมันก็ไม่เคารพอาชีพของตัวเอง ทำตัวเป็นพวกตีนโรงตีนศาล เลียโหน ใครก็ได้เพราะต้องการพื้นที่ข่าว หิวแสง ใช่ค่ะพูดถูก เถิกออกข่าวบอกยินดีโอนเงินคืนให้ ไอ้ทนายกับเถิกบอกบัญชีปลอม แล้วเถิกมันจะโอนเงินคืนยังไง ทนายไร้จรรยาบรรณ เรียนมาเพื่อหาแสง อยากฝากถามทนายอีกอย่าง ถ้ามันบอกว่ามีคนปลอมทำขึ้นมาแล้ว ไอ้คนที่มันทำ มันเอาชื่อ และหมายเลขบัญชีมาจากไหน แล้วเงินมันเข้าบัญชีใคร เพจดังก็ได้ตอบกลับว่า นั่นน่ะสิ ปกป้องกันเห็นเห็น คนถัดไปบอกว่า ก็นั่นสินะ เลขบัญชีมันคงซื้อมาเปิดสินะ ทั้งสมุดทั้งเลขบัญชี มันอยู่กับเจ้าของนะ แล้วมันมีคนแอบอ้างได้เหรอ ปัญญาอ่อนสิ้นดี อย่าตอแหล อย่าแถอีกเลย ไม่มีใครเชื่อหรอก ถ้ามีก็คนโง่ๆเท่านั้นที่เชื่อ สภาทนายความควรออกมาเตือนพวกทนายหิวแสงได้แล้ว ไม่รู้ทนายมาจากไหนบ้าง เยอะไปหมด คดีนี้เหมือนคดีศูนย์รวมทนายเลยค่ะ นั่นสินะ เสียชื่อสภาทนายความหมด ทนายแบบนี้ไม่ควรเป็นทนายอีกต่อไป หรือว่าเงินมันหอมหวาน ถึงได้ปกป้องผู้ต้องสงสัยนะ เรียนท่านผู้ที่รู้กฎหมาย โปรดให้ความรู้ความเข้าใจข้าด้วย การที่บ้านเมืองเรามีนักกฎหมายเก่งๆ มีไว้เพื่อการอันใด มีไว้ช่วยหาความถูกต้อง ช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสีย หรือผู้ถูกกระทำ หรือเพื่อหาช่องว่างในการหลีกเลี่ยง ดิ้นรน ของข้อกฎหมาย ให้ผู้ถูกกล่าวหาหรือต้องสงสัย ข้าเข้าใจพวกท่านที่เป็นนักกฎหมายดี ความถูกต้อง คุณธรรม จริยธรรม เชื่อว่าพวกท่านทุกคนต้องมี อย่าใช้ช่องว่างของกฎหมายที่พวกท่านรู้เอามาหากิน หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อย่าเห็นผิดเป็นถูก